จ้าหน้าที่ทหารนะคะ ได้ชี้แจงให้กับ ทุกคนได้ทราบนะคะ ได้ทราบกฎระเบียบต่างๆนะคะ ว่าการเข้าไปภายในเนี่ยจะต้องทำอย่างไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ท่านก็อนุญาตให้เข้ามาเป็นชุดๆนะคะ เราจะเห็น ป้ายนะคะ ป้ายต่างๆ ที่ให้ความรู้ในเรื่องปราสาทนะคะ โดยเฉพาะปราสาทตาเมืองธมนี่ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคันนาอำเภอตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นโบราณสถานขนาดใหญ่สร้างขึ้นในศาสนาอินดูลัทธิสวัยนิกายนู่นนี่นะคะ โอ้เราจะไปเจอปราสาทหลายหลังเลยนะคะเนี่ย ทั้งปราสาทประธานปราสาทวิหาร2องค์บรรณาลัย2หลังระเบียงคดสระน้ำอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ต่างๆนานาที่จะอยู่บริเวณนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วค่ะ รู้สึกว่าร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมากนะคะ เย็น เย็นนะคะ นี่ค่ะจะมีป้ายปราสาทตาเมืองธมอยู่นะคะ สังเกตแอบดูนะคะ เห็นรั้วลวดหนามด้วย <laughs> นะคะ ก็ นี่นะคะ น่าจะเป็นปราสาท จะมีหลายปราสาทมากเลยนะคะ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นปราสาทอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องดูที่ป้ายด้านหน้า อ๋อค่ะ ชุดที่หนึ่งอยู่ชุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
นะครับเดี๋ยวด้านนี้ครับ
ตรงนี้นะคะ
เราจะไปเที่ยวชมก็คือให้ชุดแรกเราขึ้นไปตรงบันไดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านหน้าเนาะแล้วก็ลงขึ้นบันไดนะครับ เดี๋ยวชุดนี้นะครับ เดี๋ยวไปกับผมเนาะเดี๋ยวพาไป
โอ้ดีจังเลย <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเขาร่มนิดนึงครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอนะคะ
สำหรับในส่วนของการนะครับปราสาทตาเมือนธมนะครับก็
เดี๋ยวเราไปรอนะคะ เดี๋ยวรอให้พี่น้องเรามาครบกันกลุ่มนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ
สร้างด้วยศิลาแลงนะครับหินทรายนะครับประกอบด้วยหิน2ชนิดนะครับ
มาอธิบายว่าปราสาทไหนเป็นอย่างไรค่ะ
ตามที่ผมได้นำเรียนนะครับ ก็จะประกอบด้วยหินทรายและหินศิลาแลงสถาปัตยกรรมนะครับ สมัยปาปวนนะครับ ซึ่งมีความสวยสดงดงามนะครับ ซึ่งการผ่านการบูรณะมาบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งยังไม่มีการบูรณะที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเที่ยวชมนะครับ ในส่วนของปราสาทตาเมือนนะครับ เราจะขึ้นทางด้าน บันไดนะครับสำหรับในส่วนของปราสาทหลังนี้ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ ในอารยธรรมของพระเจ้าชัยรวันที่7นะครับ เดิมเนี่ยปราสาทของพระองค์ท่านเนี่ยโปรดสร้างนะครับ ท่านเป็นนักสร้างที่มีปราสาทมากนะครับที่สุดนะครับในกษัตริย์ในราชวงศ์นะครับ มีปราสาทหลังนี้หลังเดียวที่หันหน้าผิดทิศก็คือทางทิศใต้นะครับพระองค์ท่านจะโปรดสร้างให้ไม่ทิศตะวันออกก็ทิศเหนือเท่านั้นนะครับ แต่ทิศใต้เนี่ยเขาเชื่อว่าพงในส่วนของพระศิวะเนี่ยเป็นทิศที่สำคัญของ พระศิวะคือทิศใต้ฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงสร้างบันไดไปทางทิศใต้เพื่อเป็นเส้นทางในเรื่องคำว่าเส้นทางราชมัคคะนะครับ ในเรื่องของตั้งแต่พระนครจนถึงจังหวัด ปราสาทพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวอย่างนี้เราพาเที่ยวชมนะครับขออนุญาตตามผมมาเลยครับ
ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวตามเจ้าหน้าที่ไปนะคะ เราจะได้องค์ความรู้ครบเลยค่ะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ ครั้งแรกนะคะที่มากันหลายคนเพิ่ง อันนี้เป็นอะไรคะโอ้ GPS เฉยๆอ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง
ดาวเทียมเฉยๆครับไม่ได้มีผลเรื่องอะไร
ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง เดินลงนะคะ
มันเป็นหมุด GPS เฉยๆครับไม่
ค่ะ
โอ้ยทำไมออกทางนี้ล่ะครับ
อ๋อเอาเป็นวันเวย์เหรอคะ
ไม่โอ้โหเดินลงทางนี้เลยเหรอ
เดิน
ไม่ผิดหรอกครับก็ไม่
จะสวนทาง
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลยครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินลงมานะคะ
ลงบันไดมาแล้วเลยไม่อยากขึ้น
เดิน ลงบันไดมานะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่า เจ้าหน้าที่ไปไหนอ๋อต้องรอนะคะ ต้องรอ เป็นชุดอ๋อมุมนี้สวยมากเลย
เกินไป คนนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวเรานะครับทยอยเนาะนะครับมันอาจจะคับคั่งการเที่ยวชมอาจจะไม่คล่องตัวนะครับ
ช่วงนี้วันหนึ่งประมาณกี่คนคะที่มาเที่ยวชม
อ๋อก็เยอะอยู่ครับ 300-400 ครับรวมเพื่อนบ้านเราด้วยก็
โอ้ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่ 9 โมงถึง 15 ครับ
9 โมงถึงบ่าย 3นะคะ
9 โมงถึงบ่าย 3นะครับ
นี่นะคะ ดูความสูงนะคะ โอ้โหเนี่ยค่ะฮัลโหล <laughs> อยู่ที่ข้างบนเป็นไงคะนี่นะคะเราดูข้างบนนี่นะคะเรากำลังเดินอยู่ข้างล่างเรายังไม่ขึ้นไปข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอนะคะ รอเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะบริการให้เป็นจุดๆนะคะ เพื่อความสะดวกเป็นชุดๆไปค่ะ ก็ให้เป็นชุดๆไปนะคะ อันนี้ท่านก็
ได้
อำนวยความสะดวกให้เป็นชุดๆนะคะจะได้ไม่เบียดกันมาก
เดี๋ยวเราคอยก่อนครับเดี๋ยวให้ทางนี้ขึ้นไปก่อนเนาะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคให้พี่น้องเราขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยตามไปนะครับ
เพราะอย่างที่เมื่อกี้ เจ้าหน้าที่ทหารบอกนะคะว่าโหวันหนึ่งมากันหลายร้อยคนมากนักเลยค่ะ มากันหลายร้อยคนเพราะฉะนั้นนี่การทำงานก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ว่าก็ยังเห็นรอยยิ้มของพี่น้องทหารของพวกเรานะคะดูบันไดสิคะ
ไปให้เมื่อยเข่า
สูงมากนะคะเดี๋ยวนับเลยค่ะ3 6 9 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 ขั้นนะคะ นับแล้วนะคะนี่คือ21ขั้นนะคะ บันได21ขั้นเลยนะคะ อันนี้เรียก <laughs> รอสักครู่ค่ะรอสักครู่ค่ะ
สักครู่เดี๋ยว ไปชมเสร็จแล้วก็ขึ้นไป
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ
นะครับขออนุญาตนะครับนำเรียนนะครับการเที่ยวชมนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มันคนมันเยอะพี่ผมต้องใช้เสียงอ่ะ คนมันเยอะพี่ผมต้องใช้เสียงอ่ะ มันผมเก็บคอแล้วมัน5
ไม่ได้ยิน
ชุดแล้ว มัน5 ชุดแล้วอ่ะ เอา มัน5 ชุดแล้วพี่มัน5 ชุดแล้วผมเสียงคอมเนี่ยครับ เอา
มาท่องเที่ยว
มาเที่ยว <laughs> อยากจะรู้มันคืออะไรอย่าง
นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับในส่วนที่ผมได้นำเรียนเรื่องการ การเที่ยวชมนะครับ
ผมเก็บคอแล้ว5 ชุดแล้วบอง ตี เอา อ้าวก็ผมมันเก็บคอแล้ว ผมเก็บคอแล้วเก็บคอแล้ว บองโอเคเดี๋ยวคุยกันผมเนี่ยเก็บคอแล้วผมมัน5 ชุดแล้วโอเค
ครับผม
ไหมผมก็เสียงไม่มีแล้ว
แต่ข้อตกลงนี่ทำไม่ให้
มันไม่มีข้อตกลงหรอกก็คือนักท่องเที่ยวมันก็นั่นหมดแหละเราไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวีโอไม่ไลฟ์สด
แต่ไอ้ที่เสียงที่เสียงลำโพง
เสียงมันรบกวนพี่หรือยังไงผมไม่มีเสียงผม5 ชุดแล้วผมพาเที่ยวเนี่ยผมคอแห้ง
นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับในส่วนของการเที่ยวชมนะครับเราจะขึ้นบันไดนะครับบันไดประกอบด้วยศิลาแลงนะครับ21 ขั้นบันไดครับก็หลังจากนี้เราขึ้นไปเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้นะครับตรงบันได
ขอถ่ายรูปก่อนค่ะขอถ่ายรูปก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเราไปเจอกันตรงที่องค์ประธานนะครับขออนุญาต
เอาเส้นนี้เส้นนี้ค่ะเส้นนี้ ถ่ายรูปค่ะ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเร็วเส้นนี้
มันพี่ไม่ได้พูดมากหรอกพี่ก็พูดแค่ให้เขาเข้าใจก็
เส้นนี้มาถ่าย
มาขึ้นมาถ่ายรูปก่อนเร็ว
เอาถ่ายภาพครับถ่ายภาพร่วมกันครับ
ถ่ายภาพก่อน
เชิญเลยครับถ่ายรูป
ไม่ชี้ถ่ายให้หน่อยอ่ะไม่ถือไม่ถ่าย
ทนายพี่ฝากหน่อยก็ได้